สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ วันนี้นะครับนุชาก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็พูดถึงวิธีการในการรักษาสิว ซึ่งนุชาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องสิวที่ไหล่อ่าหลายๆคนเป็นใช่ไหมนุชาต้องขอยกมือเลยนะครับว่า เราเคยเป็นมาก่อนจ้า แล้วก็ทีเนี้ยนุชารู้สึกว่านุชารักษาหายอ่ะแล้วก็มันไม่กลับขึ้นมาอีกเลยนะ เพราะว่านุชารู้ถึงสาเหตุต้นตอแล้วก็กระบวนการรักษาที่ถูกต้องดังนั้นเวลาที่เราทราบถึงสามขั้นตอนนี้แล้วนะครับเราจะสามารถป้องกันแล้วก็สามารถทำให้สิวที่ไหล่ของเราเนี่ยหายขาดได้ซึ่งมันเหมาะกับใครบ้างที่จะต้องดูคลิปนี้เหมาะกับใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกรำคาญอะรู้สึกคันหลังหรือว่าอยากจะใส่เสื้อที่มันโชว์หลังโชว์ไหล่แล้วทีเนี้ยเวลาที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยมันเห็นหัวสิวโผล่ใช่ไหมอันนี้คิดภาพออกกันใช่ไหมครับอันนี้เราสามารถกำจัดให้มันหายไปได้เราจะมาพูดถึงสาเหตุหลักๆกันก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรข้อแรกนะครับก็คือฮอร์โมนวัยรุ่นครับฮอร์โมนวัยรุ่นคืออะไรฮอร์โมนวัยรุ่นก็คือจากเด็กเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะครับก็เกิดจากในช่วงอายุประมาณ สิบห้า ปีขึ้นไปจนถึงประมาณอายุ สามสิบ ปีอันเนี้ยหลายๆคนก็ยังเผชิญกับปัญหาสิวอยู่ทั้งผิวหน้าที่มีสิวสิวที่หลังสิวที่อกสิวที่ไหล่สิวที่ไหล่ก็เช่นเดียวกันครับได้รับผลกระทบมาจากช่วงวัยรุ่นหรือว่าฮอร์โมนที่มันไม่สมดุลนั่นเองและทีเนี้ยเวลาที่เกิดความฮอร์โมนไม่สมดุลมันส่งผลกระทบทำให้เกิดสิวได้บางคนนอกจากสิวแล้วมีภาวะที่เรียกว่าขนดกหรือว่ารูขุมขนกว้างหน้ามันเพิ่มมากขึ้นหรือว่าผิวหยาบกร้านอะไรต่างๆอันนี้ส่งผลกระทบหมดนะครับเกิดจากที่ฮอร์โมนในร่างกายของเราไม่สมดุลข้อที่สองนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่มีผลกระทบทำให้เกิดสิวที่ไหล่ของเรานะครับนั่นก็คือเหงื่อหลายๆคนนะครับที่นุชาได้สัมผัสนะครับหรือว่าได้พูดคุยก็คือหลายๆคนเนี่ยออกกำลังกายไปวิ่งไปฟิตเนสบางคนทำงานที่ต้องเจอกับแสงแดดเหงื่อแล้วแบบเวลาที่ร่างกายของเรามันร้อนอ่ะมันจะเกิดการขับเหงื่อออกมาเนาะและทีเนี้ยหลายๆคนเนี่ยเป็นภาวะที่เรียกว่าเกิดการอุดตันง่ายผิวมันก็ทำให้เกิดภาวะเกิดการอุดตันจนเกิดสิวอุดตันเกิดสิวผดเกิดเชื้อยีสต์สิวผดเป็นเม็ดแดงๆเกิดขึ้นอันเนี้ยต้นตอนะครับเกิดจากเหงื่อได้เช่นเดียวกันแล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือหลายๆคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็เมื่อก่อนนุชาในอดีตก็เป็นก็คือเราใช้ผลิตภัณฑ์ในการดูแลร่างกายของเราอย่างเช่นสบู่ครีมอาบน้ำและทีเนี้ยเราทำความสะอาดไม่ดีพอหรือว่ารักษาความสะอาดเนี่ยไม่ดีก็ส่งผลทำให้เกิดการอุดตันได้เช่นเดียวกันอันนี้นะครับก็เป็นสาเหตุสำคัญเลยที่เป็นต้นเหตุทำให้ไหล่ของเราเนี่ยมีสิวเป็นเรื้อรังไม่หายนะครับแล้วก็นุชาขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สี่นะครับก็คือนอนดึกจ้า หลายๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้นุชาเชื่อว่าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวที่ไหล่เนี่ยมักจะนอนดึกเกินเที่ยงคืนหรือบางคนนะครับนอนดึกตีสามตีสี่อ่ะเอออันเนี้ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับที่ทำให้เกิดสิวที่ไหล่เกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดภาวะเป็นเรื้อรังจนเกิดเป็นแผลคีลอยด์เป็นแผลเป็นทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่สวยแล้วก็ทำให้เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาด้วยการไปทำเลเซอร์ใช้ยาลดรอยแผลเป็นอะไรต่างๆตามมาพอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับเราจะสามารถกำจัดตั้งแต่ต้นตอแต่เวลาที่เราเป็นไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างล่ะที่ทำให้สิวของเราหายได้ไวมีวิธีครับเป็นวิธีการที่ง่ายมากแล้วก็เป็นขั้นตอนที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้กันง่ายๆนะครับนั่นก็คือการใช้ยากลุ่มของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดการอักเสบลดการอุดตันง่ายที่เบนเน็ตมาดามเฮงอันนี้สามารถใช้ได้นะครับก็จะสามารถช่วยลดการอุดตันของรูขุมขนของเราได้แล้วก็ใครที่แบบเป็นสิวผดเยอะๆผิวหลังมันตรงไหล่เนี่ยมันมันเยอะนะครับก็สามารถใช้กระบวนการการรักษาเหล่านี้ในการรักษาได้แล้วก็ในส่วนของการคาดหวังผลหลายๆคนนะครับน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะการคาดหวังผลเนี่ยมันจะหวังผลเท่าไหร่ที่สิวของเราเนี่ยจะหายหรือว่าดีขึ้นจากประสบการณ์ส่วนตัวของนุชานะครับจะเห็นผลประมาณ สามถึงหก เดือนขึ้นไปแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนึงมันไม่เห็นผลอะไรเงี้ยใช้ต่อไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใช้ไปก่อนประมาณ สามถึงหก เดือนมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็สามารถควบคุมปัจจัยกันนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับทบทวนดูแลเรื่องการนอนการทำความสะอาดการทานอาหารเอออาหารก็มันมีผลต่อฮอร์โมนนะครับก็การใช้ยาการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของ body ผิวของเรานะครับก็จะช่วยทำให้เราห่างจากสิวที่ไหล่ของเราได้นะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สำหรับใครนะครับที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวนุชาจะเลือกหัวข้อที่น่าสนใจมาทำคลิปต่อๆไปแบบนี้สุดท้ายนี้นะครับใครที่แบบอยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวเป็นสิวที่หน้ารักษาสิวยังไงก็ไม่หายนะครับสามารถ add ไลน์นะครับหรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะทยอยตอบให้ทุกคนนะครับสุดท้ายนี้จริงๆอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย